สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าทำไม TikTok ถึงถอนเงินไม่ได้นะครับ ถอนแล้วทำไมได้แค่ 120 กว่าบาทนะครับ หรือบางคนถอนได้แค่ 15 บาทนะครับ 60 บาท 100 บาท แล้วก็ 120 บาทประมาณนี้นะครับทำไมถึงถอนยอดทั้งหมดไม่ได้นะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนให้ดูกันเลยนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหานะครับ วันที่ 12 สิงหา เงินใน TikTok ผมนะครับ ผมถอนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 571 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนเลยแล้วกันนะครับ มีอยู่ 571 บาทนะครับ ผมจะถอนผ่านธนาคารนะครับ โอนเงินผ่านธนาคารเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มี True Wallet นะฮะ ผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับ ก็กดไปเลยฮะ ใส่เบอร์อะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็กดกลับได้เลยฮะตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณควรได้รับเงินภายใน 7-10 วันทำการนะครับ ผมถอนเลยนะฮะ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้เงินมันจะเข้าในเวลาไหนนะครับ ผมถอนตอนเวลา 13:30 น.นะครับ บนจอเลยนะครับ ผมถอนไปตอน 13:30 น.นะครับ มาดูว่าเงินมันจะเข้าตอนไหนนะฮะโอเคครับ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มันมีข้อความเด้งเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณสัก 13:40 น.โดยประมาณมั้ง เดี๋ยวผมมาบันทึกหน้าจอให้ดูกันเลยนะฮะ เนี่ยฮะ เงินก็เข้ามาแล้วครับ เข้ามาในบัญชีแล้วครับ 13:40 น.นะครับ 571 บาทครับ ยอดเงินที่ใช้ได้ 865 บาท นี่คือเงินที่ค้างอยู่ในบัญชีผมนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นเลยฮะ สรุปก็คือนะครับ ก็ถอนได้นะครับ แต่มันต้องมีเงินใน TikTok ขั้นต่ำคืออย่างน้อยสัก 500 นะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ จากยอดทั้งหมดที่มีนะครับ จากยอดทั้งหมดที่มีนะครับ ถ้าต่ำกว่า 500 จะถอนจากยอดเต็มทั้งหมดไม่ได้นะครับสำหรับใครที่นะครับ มีปัญหายังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ มาแชร์กันนะครับ ผมก็มาทำให้ดูนะครับว่ามันสามารถถอนได้อยู่นะครับ ใช้เวลาประมาณสักผมถอน 13:30 นะครับ แล้วเงินก็เข้าใน 13:40 นะครับ ประมาณ40 นาทีนะฮะ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีนะครับ เงินก็เข้านะครับ ผมโอนผ่านธนาคารเลยนะครับ ผมใช้เลขบัญชีธนาคารนะครับ โอนเข้าเลยนะครับ PromtPay นะฮะ ไม่ได้ใช้ True Wallet นะครับ 10 นาทีครับ เงินเข้าครับ เรียบร้อยครับ โอเคฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับ มีข่าวสารอะไรดีๆ เดี๋ยวผมเอามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบกันสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ฮะ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ